สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คอมเมนต์เวียดนาม ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จากทางเพจ Facebook The Momentum ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เวียดนามจะแซงไทย มองปัจจัยที่ทำให้เวียดนามก้าวกระโดด และทำไมไทยอาจกำลังเดินผิดทาง ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า คอมเมนต์ในช่อง YouTube หลาย ๆ ที่เกี่ยวกับประเด็นการเติบโตและการพัฒนาทางเศรษฐกิจของไทยและเวียดนาม ช่องแล้วแบบจุดๆๆอีหยังวะ ส่วนมากจะออกแนวหัวเราะเยาะเย้ย เย้ยหยัน มีกัด มีแซะ นู่นนี่นั่น ว่าเวียดนามเพ้อเจ้อเพ้อฝัน และเป็นไปไม่ได้ที่จะมาแซงไทยหรือพัฒนามากกว่า เราอยากจะร้องไห้หนักมาก ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าไทยตอนนี้ไม่ต้องคิดแข่งกับเวียดนามครับ อายเขาวินฟาสน่ะ บริษัทเดียวแทบจะอธิบายได้ ไทยอยู่เวลเดียวกับพม่าครับ ดูจากท่าทีรัฐบาล คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าเป็นไปได้จริง ด้านเศรษฐกิจเขาน่ะกำลังขาขึ้นมากๆ บริษัทใหญ่เข้ามาลงทุนเยอะ เมืองขยาย ตึกสร้างใหม่มีทุกหัวมุมถนน เราเห็นถึงศักยภาพคนเวียดนามว่าทำได้พวกเขาขยัน ฉลาดทุกบ้านคือเป็นแผงร้านค้า เมืองสนุกด้วย ไม่ใช่แค่หัวเมืองใหญ่ๆ แต่เขากระจายความเจริญในทุกๆที่ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าแนวคิดของเวียดนามเป็นแบบขงจื้อ ขยันทำงานทำงานหนัก ส่วนคนรุ่นใหม่ของไทยน่ะได้ยินเรื่องของ work life balance มากขึ้น ก็เท่ากับว่าต่อไปจะเป็นการเปรียบเทียบกันระหว่างแนวคิดขยันอดทนทำงาน วี เอส ทำงานแบบ work life balance สินะ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าไทยมีทหารปฏิวัติรัฐบาลประชาธิปไตยจากการเลือกตั้งของประชาชนบ่อยเกิน จนต่างชาติน่ะไม่เข้ามาลงทุนเพราะชอบใช้อำนาจเฉพาะตัวสามารถสั่งปิดได้ทุกอย่าง เอาผิดใครก็ได้ในยุคที่มีการแข่งขันอย่างเสรีทำลายบรรยากาศการลงทุน ซึ่งทำให้ถอยหลังจากกลุ่มอาเซียน จี ดี พี โตต่ำสุดมาหลายปีนับตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด จนถึงปัจจุบัน คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าไทยมีมาเฟียครองเมือง คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าไทยเตะตัดขาคนที่จะมาพัฒนาบ้านเมืองตลอด คนที่เข้ามาปกครองก็พัฒนาไม่เป็น แบ่งเค้ก กอบกวย แล้วแยกย้ายก็เท่านั้นเอง คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าพูดแบบนี้มาเกือบ ห้าสิบ ปีแล้ว ตัวชี้วัดไม่เคยเห็นคนไทยลักลอบเข้าไปทำงานที่เวียดนามเลย มีแต่คนเวียดนามลักลอบเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าเจริญอยู่ไม่กี่คนน่ะประเทศนี้ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าเท่าที่ได้สัมผัสมา หนุ่มสาวเขาน่ะสู้ขาดใจ ไม่มีคำว่าเหนื่อยจริงๆ ใจพุ่งแบบลูกศรพุ่ง ตรงนี้น่ะเขาชนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับที่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเทศไทยและเวียดนาม หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ